คอลัมน์คนปลายซอย คนฉลาดในกรงกรรม ช่วงนี้น่าเห็นใจโทรทัศน์ช่อง Thai PBS เขานะ มีเรื่องให้ต้องเล่นใหญ่ ในฐานะแนวร่วมพร้อมๆกันถึงสองเรื่อง เอวซ้ายต้องกระเตงหมอฮาถูกย้าย ตีข่าวปลุกกระแสมวลชน เอ็น จี โอ สามนิ้วบีบกระทรวง เอวขวาก็ต้องกระเตงแบมตะวันอดข้าวในคุก ปลุกกระแสสงสาร ประหนึ่งพจมานผลัดเข้าบ้านทรายทอง ก็เหนื่อยหน่อยนะ ทนไม่ไหวก็ต้องทน เพราะคนกันเองทั้งนั้น จะทิ้งกันได้ยังไงล่ะ เพราะตอนนี้กระแสรุ่นใหม่สามนิ้ว ขายไม่ออกจุดไม่ติด Thai PBS ก็ต้องหมั่นฟิตหมั่นสตาร์ทหนักหน่อย ก็เอาใจช่วย เงินหลวงใช้ทะลวงรัฐ มันดีออก ใครเป็นโปรโมเตอร์รายการแบมตะวัน ให้ถอนประกันตัวเองแล้ว อดข้าวในคุกสร้างประเด็นกฎหมายไม่เป็นธรรมบีบศาลนั้น อยากบอกว่า คิดผิดคิดใหม่ได้นะ กฎหมายน่ะเสมอภาค ศาลก็สถิตยุติธรรม มีแต่คนที่หลอกใช้เด็กเป็นเครื่องมือ ปลุกกระแส หวังให้สังคมเข้าใจผิด ว่าศาลอำมหิต ศาลสองมาตรฐานนั่นแหละ คืออสัตย์ชน คนริยำ สร้างพฤติกรรมไม่เป็นธรรมกับสังคมที่ทุกคนทัดเทียมกันทางกฎหมาย ถ้าศาลอำมหิตตามที่ว่าน่ะนะ ศาลไม่เมตตาโดยอนุญาตให้ผู้ต้องขัง เลือกโรงพยาบาลไปนอนป่วยการเมืองได้สบายๆอย่างนั้นหรอก ไปนอนอดข้าวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์กี่วันแล้ว ผมก็ไม่ได้นับ แต่เท่าที่ฟังข่าว ยังสดชื่นแจ่มใส ชูสามนิ้วได้ไฉไลอยู่ ทำสถิติอดข้าวอดน้ำ เหนือสิบสามหมูป่าติดถ้ำขุนน้ำนางนอนแล้วละมั้ง แบบนี้ออกมาตั้งสำนักสองเจ้าแม่ที่คำพรแบมตะวัน คนขึ้นตรึม ผมรับประกัน เมื่อวานมีคนส่งคลิปในทวิตเตอร์มาให้ดู ดูแล้วยิ่งมั่นใจ ก็ระดับรัฐมนตรียังเต็มตื้นสะอื้นศรัทธา แล้วตรองสิว่ากับระดับชาวบ้านทั่วไป ไม่แห่กันมาขึ้นสองเจ้าแม่ จนสำนักแตกหรือนั่น คลิปเขามีไตเติ้ลดังนี้ สิบสี่นาฬิกา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สมศักดิ์เทพสุทิน มาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เยี่ยมอาการตะวันแบม หลังอดข้าวอดน้ำมา สิบสี่ วัน น้ำหนักตัวเหลือ สี่สิบ กว่ากิโล ถึงกับหลั่งน้ำตาระหว่างให้สัมภาษณ์สื่อ บอกว่าสงสารน้อง รับปากจะเร่งปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม จะคุยกับศาล หาทางออก ก่อนหน้าหนึ่งวันคือเมื่อ สามสิบ มกราคม ขบวนการแดงส้มสามนิ้ว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พวงทอง นายยิ่งชีพอัชฌานนท์ นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือเอมมี่ และนายจตุภัทร์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดิน ไปพบรัฐมนตรีสมศักดิ์ที่กระทรวงก่อนแล้ว ก็เรื่องแบมตะวันสร้างเงื่อนไขในคุก เพื่อให้กระบวนการนอกคุกเดินเกมต่อนั่นแหละ เรียกร้องให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็สนทนาปราศัยด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดียิ่ง เมื่อวานท่านรัฐมนตรีก็ไปตีบทกระจุย สงสารแบมตะวัน อัดอั้นตันอกจนน้ำตาแตก พูดไม่ออก ถึงขั้นให้สัมภาษณ์ แล้วต้องหยุดแช่ให้กล้องจับใบหน้าเศร้า เบ้าคลอน้ำตา คอหอยติดตัน จนต้องหันไปบีบแขนคนสัมภาษณ์ เหมือนหนังฝรั่งคลาสสิก แล้วผิดหลังเดินดุ่ม ประหนึ่งว่าซ่อนน้ำตาคอคไดประชาธิปไตยยุติธรรม นี่มันเข้าเทศกาลเลือกตั้ง ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ต้องเล่นบทนี้แหละ ไม่งั้นก้าวไกลเพื่อไทย ตีกินคะแนนจากคนรุ่นใหม่สามนิ้วไปหมด แปดปีตะโกนกันว่าลุงตู่เสียงตก ขบวนการรุ่นใหม่สามสัตว์สามนิ้ว แค่สองสามปีเอง เสียงตกหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าจุดไม่ติดแล้ว เห็นยืน เดิน นั่ง นอน ปั่น ที่นั่นที่นี่กันมาหลายวันหลายคืน มีแต่แปะเบอร์บัญชี แต่ไม่มีตัวออกมาฟาดหางด้วยศรัทธาน้ำซอสเย็นตาโฟเหมือนตะกอน แบบนี้ชักห่วงหมอฮา เมื่อวานเห็นใช้ชื่อชมรมแพทย์ชนบทออกมาแถลงการ ขึ้นต้นก็รำยี่เกออกมาเลยว่า เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำพัน ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน การโยกย้ายเชิงสัญลักษณ์แนวรบสุดท้าย ที่ภาคประชาชนจะยอมไม่ได้ ตื่นเถอะหมอฮา จะต้องให้ฮาไปถึงไหนกัน ประชาชนประชาชนที่ไหนของหมอ เพอเจอ ทึกทัก ทำเป็นนักเลือกตั้งไปได้ เอะอะก็อ้างประชาชน แก๊งแดงส้มสามนิ้ว แก๊ง เอ็น จี โอ นั่นมันขบวนการล่มชาติล้มสถาบันต่างหากล่ะ ใช่ประชาชนซะที่ไหนล่ะ หมอฮาจะเอาคำว่าประชาชน ซึ่งผมก็รวมอยู่ในส่วนนั้นไปเคลมเลอะเทอะอย่างนั้นไม่ได้นะ อ้างเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ดันย้อนยุคไปเอาสัญลักษณ์คนรุ่นรองเท้ายางเสื้อยืดสะพายย่ามผมยาว สมัย สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก มาใช้ ยิ่งลงท้ายแถลงการด้วยแล้ว มันน้ำเน่ากทม รุ่นชอชอชัดๆ จะเก่งรบทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งที กล้าๆหน่อยสิหมอฮา จะต้องใช้ชื่อชมรมแพทย์ชนบทในแถลงการ ให้หมอคนอื่นๆในชมรมต้องเดือดร้อนไปด้วยทำไม ก็ตัวเองเป็นประธานชมรม แล้วเรื่องที่แถลงเรื่องเพื่อตัวเองโดยตรง ก็แถลงในนามตัวเอง นายแพทย์สุพัฒน์หาสุวรรณกิจให้มันโก้ไปเลยสิ ฟ้าจะได้สีทองผ่องอำไพ หมอฮาจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสมอยากซะเลย กลับเข้าเรื่องแบมตะวันต่อ ตัวการยังไม่ทันตายเลย แต่คนถูกหลอกให้ยืน เดิน นั่ง นอน เป็นลมตายไปคนหนึ่งแล้ว ตายปุ๊บ อีแร้งลงตัวเบ้อเร่อนี่ไง วันนี้ผมได้ทราบข่าวว่าคุณไพโรจน์โชติศรีพันพร ซึ่งเข้ารวมกิจกรรมยืนหยุดขังกับกลุ่มทะลุฟ้า ได้หมดสติเสียชีวิตลง ผมต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณไพโรจน์ต่อการสูญเสียครั้งนี้ด้วยครับ ขณะเดียวกันผมทราบมาว่าทางกลุ่มทะลุวังจะไปทวงให้พรรคเพื่อไทยยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหก ผมขอเสนอผู้บริหารพรรคให้เชิญชวนกลุ่มน้องๆไปห้องสมุดพรรคเพื่อไทยเพื่อเข้าใจประวัติศาสตร์การต่อสู้ของพรรคตั้งแต่ไทยรักไทย ผมได้พูดเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง หลายครั้งว่าปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้ที่ขาดหลักนิติธรรม เลยทำให้ไประคายเจ้านาย ผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะไม่มีเหตุการณ์แบบทุกวันนี้ จนแทบจะไม่รู้สึกว่ากฎหมายเป็นปัญหา การแก้ปัญหาด้วยการบริหารด้วยหลักนิติธรรมที่เป็นสากลจะง่ายและรวดเร็วกว่าการแก้กฎหมายเยอะ อย่าทะลุวังเลย มาทะลุทำเนียบดีกว่า เพื่อหลักนิติธรรมสากลจะกลับคืนสู่ประเทศไทย พร้อมการมองเห็นอนาคตของลูกหลาน อย่าปล่อยให้เขาพลิกโฉมประเทศไทยอีกสองปีเลย ที่ผ่านมาแปดปี พลิกคว่ำก็หายใจไม่ออก เต็มไปด้วยหนี้ พลิกหงายก็ถูกข่มขืนโดยนักคอร์รัปชันทุนต่างชาติ และธุรกิจสีเทา อ้าว ผู้ครอบงำและสั่งการพรรคเพื่อไทย และตนอยู่เบื้องหลังการอดข้าวแบมตะวันอยู่นี่เอง นึกว่าใครที่ไหน ที่แท้ก็คนชื่อทักษิณชินวัตร ฉลาดเจ้าเล่ห์และจอมสั่งการนะเราน่ะ กลัวหมาเน่าลอยไปเกยพรรค รีบเขี่ยทิ้งเหมือนตัวเอง หลอกใช้คนเสื้อแดงเอาเมืองสำเร็จแล้ว ก็ถีบหัวส่ง บอกผมขึ้นเขาแล้ว อย่าเข็นเรือตาม นี่เหมือนกัน พวกเขาอดข้าวแล้วจนแต้ม จะไปพึ่งพรรคเพื่อไทย ก็ตะลีตะลานโพสต์เฟซไล่ ให้ไปทะลุทำเนียบ ทั้งบัญชาการ ทั้งสั่งการพรรคแบบนี้ เดี๋ยวก็ถูกพี่ศรีร้องอีกจนได้ กลัวนายกประยุทธ์จะเป็นต่ออีกสองปี ก็ยกเรื่องธุรกิจสีเทามาป้ายแผลบ ก็คงหมายถึงแก๊งตู้ห่าว ทุ่มห้าพันล้าน ซื้อบ้านหรูบางกอกบูเลวาร์ด ชนิดยกโครงการของบริษัทลูกเขยทักษิณที่ย่านสุขุมวิทละสิท่า ฉลาดด่านายกประยุทธ์จริงนะเราน่ะ คอลัมน์คนปลายซอย